สำบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกหม่องทุกบ่อน นี่แหละพี่น้องเอ้ย ข่อยว่าแล้ว ว่าแล้ว เข้าไปในเฟซบุ๊กเห็ดเต็มอาญะ เลื่อนไปทางใดกัน บัดพอข่อยมาหาคือบ่เห็นมีจักดอก อ้าว สบายดีป้าลุงเร็วๆ สองคน
สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง
เออ เห็นนำเขาจักดอกอยู่บ่ หึ บ่เห็นพอดอก นั่นแล้ว พากันอย่าห้าวบาด อย่าห้าวอยากมาบาด แดดจนไฟสิไหม้หัวก็ยังอยากพากันมา
อุ้ย น้ำยังมีดำ
ห้าวกุนๆ คันเว้าเรื่องเห็ดนะ เขาเฮ็ดบุญทำทานก็จนบ่ไปนำเขา คันเว้าเรื่องเห็ดออกนะ ห้าวกุนๆ อย่าห้าวบาดนี่ เขาเฮ็ดบุญทำทานก็จนบ่ไปนำเขา มาหาเห็ด มาแล้วก็บ่ได้พอดอก ได้หลายโพด เลาะจนฮอบโคก ไปกับกระเป๋ากระต่าว่องแวงว่องแวง เสาข่ายกับพวกพี่น้อง เสาข่ายก็จักเป็นหยัง แอวลั่นปัด แอวลั่นปัด แล้วก็ป้าเตื่อยพี่น้องเอ้ย ไป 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 ย่าง ย่าง ไปทางใดบาด <laughs> เพิ่นเมื่อยพี่น้อง
โอ้ย มันก็ไปลงหันลงเลาะห้องไปหัน คันมันอยากลง
เลาะจนเมื่อยแล้วบ่เห็นเห็ดพอดอก จ้ะ เจ้าก็จะเฮ็ดไฮ่เฮ็ดหยัง มีแต่สวนกับสวน มีแต่บ่อนขัน เฮ็ดผู้ดูผู้มัน เดี๋ยวอย่าลงไปลูก อย่าลงไป หีบขึ้นมา ปีแล้วกันเนี่ยกับปีนี้มันต่างกัน เนาะป้า
โจมบักดำน่ะถึง
<laughs>
อันนี้บ่เจ็บแอวนะก็หมดเลย
โอ้ย ตายแล้ว แอวดาวรุดละบาดนี้ เจ้าขายพี่น้องเอ้ย จักไปเด้งไปเดาใส่ไผ
ใส่ไทยทำไมพี่น้อง แอวหลุด
แอวหลุด แอวลั่น จักไปเฮ็ดแนวใด โอ้ย เมื่อยเด้ บัวพาเอ้ย บัวพาเบิ่งคลิปอยู่บ่เนาะ บัวพา ว่าแล้วบัวพาเอ้ย จังบ่อยากลงเฮือน คันคนงามมาหาแล้วมันบ่ได้ บุญแต่บ่เหยียบขี้เขาหมกใบตองไว้แถวนี้ จั่งซั่นล่ะกูสิซวย ซ้อนซวยซ้ำ มาหาเห็ดก็บ่ได้ แล้วยังมาเหยียบขี้เขาหมกใบตองไว้แถวนี้ กูก็สิพายกะต่าให้เมือวืยๆ โลด ได้แต่ตามหลังกันส่องแส่งส่องแส่งเป็นตาหัว โอ้ย เซา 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 บาดนี้ ไผอยากเว้าว่าได้เห็ด ข่อยก็บ่สนดอก เซา <laughs> บ่ได้กินข่อยก็บ่กินดอก มันออกเหลือแผ่นดินจนมันเฒ่าค้างโคก กูจั่งสิมาเก็บ เลี้ยวไปละบานหุ่งอยู่จนมันเซอยากล้ม เขาบ่เอาพุ้น เออ บ่ได้กินนำหมู่ดอก เบิ่งแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แหงเขิงๆ อยู่ โอ้ย ตาย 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 บ่น่ามาเลย ลูกก็เป็นไข้นี่อยู่เฮือนพุ้น น้องเวียนะพี่น้องเอ้ย เอายาให้ลูกกินแล้วก็มาหาเห็ด คิดว่าสิเห็น คิดว่าสิพาพ่อแม่พี่น้องเก็บเห็ดม่วนๆ บ่เห็นพอดอก เมือ เมือ เมือดำไป ไม่ได้ซ้อนะ บ่ได้ใหญ่ย้อนเห็ดดอกไป ใหญ่ย้อนกินข้าวจ้ำปลาแดกบายเกลือพุ้น แต่เฮายังน้อยไป เฮาบ่ได้ใหญ่ย้อนกินกับเห็ดกับหอนดอก เท่าไรตาละหน่วยนี่ เดี๋ยวพอ 10 หน่วยตาเลยนี่ สงสัยมีคนขี้ช่วยมานำมาเลยบ่ได้ <laughs> คนมันน่ะคือเขาบ่ ตายแล้ว บาดผู้บ่าวหั้นนะ เบิดเจ้อเบิดเจ้อนะไปนะเห็นโลด บาดเห็ดนะฮะ จนตาตีก็บ่เห็น หน่อไม้ก็บ่ตั้งสกงก สิสับเมืออันต้มกินกับแจ่ว ไปตลาดปากซองก็บ่มีผีสังดอก อาหารป่าบ่ค่อยมี โอ้ย มาพอดีเมื่อยเนาะเบียร์ เมื่อยเด้เบียร์เอ้ย ลอยแข้งลอยขาเด้ โทรปอติงตึงมาหลับแน่เบียร์ เมื่อยเลย ไปทางใดเบิดแล้วป้าไผ่น่ะ เมื่อยบ่ลูก โอ้ย มอมแมม ฮีดออกสิบนะ มันฮ้อน ซุบไว้ซื่อๆ ก็พอ เออ ฮีดออกแน่นั่นแหละ เออ มันบ่ อย่าแก้ อย่าแก้ มันแดด เอาใส่หมวกมันใส่หัว ไป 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 ไปต่อ ย่างดำย่าง โอ้ย แดดเที่ยงฟ้าก็พากันมาหาเห็ดโพด ตาย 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 เศร้า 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 ไผอยากมาหาก็มาโลดบาด บ่มาดอกข่อยพี่น้องเอ้ย ตาหน่าย ไป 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 เบียร์ โอ้ย
แม่มาหาหลังยังมันก็ชุมหาเห็น
เห็นมีพี่สังเด้ แม่หยุดไว้ซื่อ
เออ
เบิ่งค่ะ สะดุดล้มเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งมือกล้อง บ่เห็นหนทางเลย เฮ้ย แม่อีพาย ไป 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 มันบ่มีผู้ดอก เมือ เมือ บ่มีผู้ดอก บ่มีผู้ดอก ระวังล้มเด้อมือกล้อง โอ้ย เหนื่อยเด้อดำ ดำเอ้ย เห็นบ่
เหนื่อยเขาย่อยแล้วหลานน่ะนี่ เออ
หลานเพื่อน ใส่ปลาไผ่ดิ ใส่ปลาไผ่ดิ อันนี้กระท่อมนะเฮ้ย มีแต่ผู้มันๆ เต็มกระตาบ่ทุกคน
คันสิหาหน่อไม้ก็ก้มบ่ได้เลย บ่สอด
หมุนซ้ายหมุนขวาอยู่ พี่น้องเอ้ย มือกล้องก็ดี
เจ็บหำ
มีแต่ผู้อันมันๆ
เจ๊ เจ๊ หมุนซ้ายหมุนขวาอยู่
เอาโปกหัวนะลูก เอามาหมวกมันเกาะใส่หัว ห่วย มึงว่ามันจักโมงนี่ เห็ดยังสอด เดี๋ยวว่าเห็ดปวกออกในไฮ่นา เออ มึงอยู่ในนี่เนาะ เบิ่งผักติ้วพ่อแม่พี่น้อง เก็บผักติ้วของบ่มีเห็ดพอดอก
บ้า
ใช่ โอ้ โซ่ ได้หลายดีพ่อแม่พี่น้อง โอ้ จะแม่นได้หลาย เออ อยู่ในนี้เนาะ กระท่อมเสาขายพี่น้องเอ้ย เออ ก็เป็นตาอยู่อยู่เนาะ ไผคูณเนี่ยมึงเฮ้ย โอ้ คือเก่งแท้ โอ้ เป็นตาอยู่อยู่เนาะดำ ปีนี้มึงสิได้อยู่อยู่นี่ โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อยเลย พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง สำบายดี สบายดีเด็กๆ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย